สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกคนนะครับ วันนี้ช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ มาแนะนำพัดลมนะครับ พัดลม พัดลมตัวนี้เพื่อนๆใช้ในเครื่องขยายเสียงหรือว่าใช้การระบายความร้อนนะครับ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลมที่มีพลังลมที่แรงมากนะครับ การดูดการเป่าแรงมากนะครับนะ เป็นเทอร์โบเลยนะครับนะ แรงแรงมากนะครับ สายจะมีสี่เส้นนะครับ สายจะมีสี่เส้นแบบนี้นะครับ สีแดง สีดำ สีฟ้า สีเหลืองนะครับนะ ดูนะครับ ทีนี้นะครับในการใช้งานทั่วไปนะครับ ท่านเพื่อนใช้งานนะครับ ซื้อพัดลมแบบนี้มานะฮะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราก็จะต่อไฟ สิบสอง โวลต์เข้าเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น สิบสอง โวลต์นะครับ การต่อไฟเข้ามาโดยตรงเลยก็คือ ดำลงกาวนะครับ ขั้วลบของแหล่งจ่ายนะครับ แล้วก็แดงนี่ก็คือขั้วบวกนะครับของแหล่งจ่ายไฟนะครับเพื่อนๆ ขยายให้ใหญ่ขึ้นให้มองดูง่ายนะครับนะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ อ่า สีดำนะครับ สีแดงนะครับนะ ถ้าเราต่อไฟเข้ามาแบบนี้เลยโดยตรงใน สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับ หมุนแรงเลยนะครับนะ เขาจะหมุนแบบแรงมากนะครับนะ อ่า เปิด power supply สิบสอง โวลต์นะครับ แรงมากนะครับ และทีนี้พอแรงมากนะครับ ก็มีเสียงดังนะครับ บางทีก็โอ้ยเสียงดังมากเกินไป บางที อุปกรณ์ที่เราจะระบายความร้อน ยังไม่ต้องการที่ จะระบายความร้อนด้วยกำลังลมที่แรงมากๆแบบนี้นะฮะ เราก็สามารถที่จะลดความแรงของพัดลมลงได้นะครับเพื่อนๆครับ โดยการนะครับใช้สีเหลืองนะครับ สีเหลืองกับสีดำนะครับ สีดำนะลงกาวนะครับ คือลดไฟ ของสีเหลืองนี้ลงนะ เราจะได้ความเร็วพัดลมที่สามารถที่จะลดลงได้ควบคุมได้นะครับ อ่ะดูนะครับดูความแรงนะครับ นะครับ หากเหลืองกับดำนะครับ ช็อตถึงกันนะครับ พัดลมก็จะหยุดการทำงานเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นสีเหลืองนี้เป็นเส้นที่ควบคุมความเร็วของพัดลมนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะทีนี้นะครับ ก็เอาวอลลุ่มมาใส่นะครับ เอาวอลลุ่มมาใส่ วอลลุ่มตัวนี้เป็นวอลลุ่ม หนึ่งร้อย เค นะครับ ตัวอย่างนี้คือ หนึ่งร้อย เค นะครับ สามขานะครับ ของผมเป็นหกขาก็เพื่อนดูเป็นสามขาเข้าไว้นะครับ จริงๆแล้วในส่วนของวอลลุ่มนี้นะครับนะเพื่อนๆก็แนะนำว่าต้องเป็น สองร้อยห้าสิบ เค หรือว่า ห้าร้อย เค ไปเลยนะครับนะมันจะได้ ได้ความเร็วที่เต็มที่นะครับแต่ว่า หนึ่งร้อย เค ตัวนี้ที่ผมจะมาลองใส่นะครับก็ยังหมุนไม่เต็มที่นะครับในการที่เราปรับสุดนะครับ สีดำนะครับต่อที่ขาหนึ่งของวอลลุ่มนะครับ แล้วก็นะครับสีเหลืองนะครับต่อที่ขาสองของวอลลุ่มได้เลยนะครับวอลลุ่มที่เราจะใช้ในการควบคุมนะครับนะ อ่ามาดูนะครับ อ่าทีนี้นะครับ เราปรับเราปรับต่ำสุดก่อนนะครับปรับต่ำสุดก่อนนะครับ ทีนี้ก็เปิดไฟเข้าเครื่องนะครับ นะครับพัดลมสังเกตได้นะครับว่าพัดลม ยังไม่มีการหมุนเลยนะครับนะยังไม่มีการหมุน เสียงก็ไม่มีไม่มีการหมุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าทีนี้นะครับ ลองปรับวอลลุ่มตรงนี้ขึ้นนะครับ ปรับขึ้นแล้วนะครับ เริ่มปรับขึ้นนะครับพัดลมเริ่มหมุนนะครับ เห็นไหมครับ ในรอบที่ต่ำอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ปรับขึ้นไปได้อีกนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆสาย ดี ไอ วาย นะครับแล้วก็เพื่อนที่ใช้ในเครื่องเสียงนะครับ อยากจะควบคุมความเร็วพัดลมนะ เพื่อนๆอยากจะควบคุมความเร็วพัดลมนะครับ ก็คือหนึ่งครับลดไฟที่มาเลี้ยงพัดลมลงไปนะครับแล้วก็ทำอุปกรณ์ที่จะมาควบคุมแบบนี้นะหรือเพื่อนๆนะครับจะทำเป็นวงจรควบคุม ก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพื่อน นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะใช้งานแบบว่าไม่มีอุปกรณ์หรือว่ามีบอร์ดควบคุมก็สามารถที่จะใช้วอลลุ่มแบบนี้นะฮะ ก็เนี่ยครับเห็นไหมครับการต่อสีเหลืองเข้าขาสองแบบนี้นะครับสีดำนะครับเข้าขาหนึ่งแบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะปรับความเร็วพัดลมได้เลยนะครับทีนี้ นะครับ แรงเต็มที่เดี๋ยวนี้แรงมากนะครับลมแรงมากเลยนะครับ เสียงดังนะครับลมแรงมากนะครับ ปรับได้นะครับ อ่านะครับพัดลมเป็นรุ่นนี้นะครับ มีหลายขนาดด้วยนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับเพื่อน สำหรับเพื่อนๆที่จะไป ดี ไอ วาย นะครับลองพิจารณาดูนะเพื่อน ผมลองทำแบบนี้ได้การเลยนะครับ หากต่อไฟเข้าโดยตรงนะครับ เครื่องก็จะ พัดลมก็จะทำงานแบบมีเสียงดังมากนะครับก็ลองปรับดูนะครับว่าเราจะใช้ความเร็วเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าหมุนธรรมดาแบบนี้นะปรับความเร็วแบบนี้ก็จะได้เท่ากับพัดลมทั่วไปนะฮะ พัดลมสิบสองโวลต์ตัวเล็กๆทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าปรับเต็มนี่แรงมากเลยนะครับ อ่าลองดูนะครับเพื่อนๆ เผื่อมีประโยชน์นะเพื่อนนะเผื่อมีประโยชน์นะครับเผื่อใครอยากจะ ลองใช้งานดูนะครับ ช่างเรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้นะครับสำหรับสาย ดี ไอ วาย นะ อยากจะได้พัดลมแรงๆแล้วก็สามารถที่จะควบคุมความเร็วได้ก็อันนี้แหละครับ น่าจะง่ายแล้วนะครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ